เราแค่อยากจะมาฟังคำตอบของอัยการว่าช่วยถึงตามความยุติธรรมเข้าไม่ได้ เพราะมีทั้งแท่นปูนมีทั้งรั้วลวดหนาม เพราะ
ขอเงียบครับ กราบนมัสการหลวงปู่ครับเรื่องคดีชาวนานะครับที่ชาวนามายื่นกับเรา เราได้ยื่นฟ้องโดยคุณปรเมศวร์ อินทรชุมนุมเลขานุการอัยการสูงสุดได้เป็นคนรับมอบหมายดำเนินการยื่นฟ้องไปที่ศาลปกครองแล้วนะครับสารงานทางรัฐบาลให้เร่งรัดจ่ายเงินให้ชาวนาโดยเร็วครับเราทำได้ทำต่อไปได้ ต้องฟ้องศาลปกครองศาลเดียวครับไปฟ้องศาลอื่นไม่ได้ครับท่าน
ศาล